ครับ9:30เราจะไปแล้วครับ ฝนไม่น่าจะตกใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถ้าผมจะไปเที่ยวสักจุดสองจุดนี้ได้ไหมคิดเพิ่มได้นะครับ
ได้ครับ ครับผมก็
ผมอยาก ไปตรงถ้ำทะลุก่อนนะครับผม
อืม
อยู่ใกล้ๆนี้หรือเปล่า
อยู่ใกล้ๆนี่ ไปไหนบ้างอะครับผม
ถ้ำอยากไปแค่สองที่ครับถ้ำทะลุกับสะพาน ไอสะพานอะไรอ่ะ
สะพานอัษฎางค์
อัษฎาใช่ไหมครับผม
ครับนี่เป็น300
ครับผมโอเคครับ
ครับ
เมื่อคืนฝนก็ตกไม่ได้ออกไปเนี่ย
ไม่ได้ออกเลย
ตอนเช้าเมื่อกี้ก็ตก
เนี่ยมันตกแล้วมันหยุดตกแล้วหยุด
อ่า
ตกไม่หนัก ถ้าเกิดพายุมาแบบปั๊บ ลงไปด้วยอ่ะ หนักก็จะตกหนักพักหนึ่งชั่วโมง
อันนี้คือที่ไหนครับ
อันนี้แหลมจักรพงศ์
อ่าฮะ
ครับผมหรือเรียกอย่างก็ถ้ำทะลุ
อ๋อครับผมต้องเสียค่าบริการไหมครับ
อ่าไม่ ไม่เสียครับที่นี่ไม่เสีย
เดินลงไปได้เลย
ครับเดินลงไปเลยอันนี้จะเป็นอย่างนี้
อันนี้ประมาณ9:30ครับ เรามาถ่ายรูปเล่นตรงถ้ำทะลุ ตอนแรกว่าจะให้ไปส่งที่ท่าเรือเลย 150 บาทครับ เหมือนเมื่อวานที่เขามาส่ง แต่ว่าฝนไม่ตกก็เลยแวะมาถ่ายรูปก่อน Unseen Thailand เกาะสีชังถ้ำทะลุ ตอนนี้ก็ เริ่มมีคนมาถ่ายรูปแล้วครับผม 9:40 นาที เราต้องเดินลงไปข้างล่างนะครับ ครับเราจะเดินลงไปครับ ตรงนี้คือจุดถ่ายรูปถ้ำทะลุนะครับผม ระวังลื่นด้วยนะครับผม <laughs> เดี๋ยว ไหว้พระก่อนก็ดีครับผม โอเคครับไปต่อกัน ไปตรงที่เขาชอบไปถ่ายรูปกัน จุดมหาชน คนถ่ายอยู่ครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายด้านบนก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินไปอีกจุดหนึ่งตรงที่เป็น แหลมยื่นนะที่มี หินยื่นออกมาแล้วนั่งถ่ายรูป ตรงนี้คือถ้ำทะลุนะครับผม อันนี้มาช่วงก่อน 10 โมงเช้าครับผมคนยังไม่เยอะ Unseen Thailand เกาะสีชังถ้ำทะลุ อ๋อตรงนั้นเดินได้อีกเดี๋ยวค่อยเดินครับ ตรงนั้นไงที่เขานั่งถ่ายรูปกันตรงหินยื่นออกมา ฝั่งนี้ก็เดินได้ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนครับ ตรงนี้เขาเดินขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราลองเดินไปดูก่อนว่ามีอะไรครับ จะมีทางเดินแบบนี้ ต้องเดินระวังด้วยนะครับ เดินลำบากอยู่นะครับผม ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วครับผม ต้องใช้แรงปีนป่ายนิดหน่อยครับ ตรงนี้ก็ลงไปถ่ายรูปได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงแหลมยื่น โอเคครับถ่ายกันเสร็จแล้ว เหลืออีก2 คน <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อคิวถ่าย เราจะไปเที่ยวแค่2 จุดครับผมตรงนี้ ถ้ำพังใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าอะไรอ๋อถ้ำทะลุ แล้วเดี๋ยวไปตรงสะพานอัษฎางค์ แค่นั้นแหละครับผมแล้วก็ นั่งเรือกลับ ถ้าให้เขามารับแล้วก็ไปส่งที่ท่าเรือก็เหมือนเมื่อวานนะครับผมเหมา150แต่เราไปเที่ยวเพิ่มอีก2ที่เขาคิด300ครับผม เวลาเดินต้องระวังด้วยนะครับผม ไม่ใช่มัวแต่ดูกล้อง เขาลงทางไหนวะ เดี๋ยวให้เขาถ่ายเสร็จก่อนครับผม โอเคครับ ตอนนี้ 10:10 เราถ่ายรูปตรง หินยื่นเรียบร้อยแล้วครับผม เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำทะลุครับผม อันซีนเกาะสีชัง เรามาช่วงเช้าคนยังไม่เยอะครับ เดี๋ยวเราไปต่อไปถ่ายรูปที่ สะพานอัษฎางค์ครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ 10:12 เดี๋ยวเราไปต่ออีกที่หนึ่งครับ สะพานอัษฎางค์ อันนี้อีกจุดที่เรามาครับสะพานอัษฎางค์ตรงพระจุฑาธุชราชฐาน ลงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมเดินเข้าชมครับ เข้าชมฟรีไม่เสีย
สะพานอัษฎางค์พระที่นั่ง มันธาตุรัตนโรจน์เรือนไม้ริมทะเล พระบรมรูป แล้วก็ห้องน้ำ ตอนนี้ประมาณ 10:18 เรามาถึงตรงสะพานอัษฎางค์ครับผม ตรงพระจุฑาธุชราชฐาน จริงๆเราเคยมาที่นี่ เพราะเรามาเกาะสีชัง ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วครับผม ครั้งแรกมาคนเดียว ครั้งที่2ก็มาคนเดียว <laughs> อันนี้ครั้งที่3ก็มาคนเดียวครับ เที่ยวคนเดียวได้ไม่เห็นยากเลยเนาะ เปล่าหรอกชวนเพื่อนแล้วเขาไม่ว่างกันก็เลยมาคนเดียว ฝนไม่น่าจะตกแล้วมั้งวันนี้ ตกเมื่อคืนตอนตี 2แล้วก็ตกตอนเช้า ตอน8 โมงครับผม เราจะมาถ่ายรูปตรงสะพานอัษฎางค์ ที่เดียวนะครับผม ไม่ได้เดินเข้าไปด้านในละ วันนี้ขี้เกียจเดินขี้เกียจเดิน ด้านในจริงๆก็มีเรือนวัฒนาเรือนผ่องศรีเรือนอภิรมย์ วัดอัษฎางค์นิมิตรสะพานอัษฎางค์เราเคยไปหมดแล้วครับผม ก็เลยมาถ่ายรูปแค่ตรงนี้ครับ สะพานอัษฎางค์ เดี๋ยวเดินเข้าไปถ่ายเขา กั้นทางไว้ไม่ให้เดินครับผมเจอน้องหมาด้วย ฮัลโหลสวัสดีครับ เราต้องรีบถ่าย <laughs> มีนักท่องเที่ยวท่านอื่นมาแล้วครับผม ที่นี่คือสะพานอัษฎางค์นะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้เขาติดป้ายว่าเขตพื้นที่อันตรายห้ามเข้า น่าจะชำรุดหรืออะไรหรือเปล่า โอเคครับตอนนี้ 10:30 น่าจะแค่นี้ละกลับแล้วครับผม เราเที่ยวแค่2จุดครับ เดี๋ยวก็ให้พี่เขาไปส่งที่ท่าเรือ แล้วก็นั่งเรือกลับไปยังท่าเรือเกาะลอย แล้วก็ ไป ต่อรถอาจจะมอไซค์ก็ได้ นั่งวินมอไซค์ไปลงตรง หน้าโรบินสันศรีราชา แล้วก็ต่อรถกลับกรุงเทพครับผม นี่ขนาดไม่มีแดดนะครับ ร้อนเหมือนกัน เหงื่อเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็นั่งรถไปท่าเรือเลยครับ ห้องน้ำค่าบริการ10 บาทนะครับ ตอนนี้ 10:40 ครับผม เราจะกลับไปท่าเรือแล้วครับ
เมื่อกี้คุยกับเขาสักครู่นะฮะทางกรรมการครับแล้วก็ฟังเขาเล่าเรื่องคุณพ่อคุณแม่ แม้ว่ามันมีปัญหา
ไปท่าเรือเลยครับ อันนั้นคือตรงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ครับ ใครจะเช่ามอเตอร์ไซค์ก็มีตรงท่าเรือเนี่ยครับผม
เชิญเลยครับ
45เรามาถึงตรงท่าเรือแล้วครับ 10:48เราลงมาอยู่ในเรือแล้วครับ ตั๋วเรือ60 บาทขากลับครับผม จากท่าเรือเกาะสีชังไปท่าเรือเกาะลอย ประมาณ 40-45 นาทีนะครับ 11:02ครับผมเรือออกแล้ว 11:47เรามาถึงตรงท่าเรือเกาะลอยครับผม ก็ประมาณ 45 นาที เดี๋ยวเราจะน่าจะนั่งวินไป โรบินสันศรีราชาครับ ต่อรถกลับกรุงเทพโอเคนะครับ เรานั่งวินมอเตอร์ไซค์จากท่าเรือเกาะลอยมาลงตรงโรบินสันครับโรบินสันศรีราชา30 บาท เรานั่งรถตู้ไปกรุงเทพครับ130 บาท ตอนนี้เที่ยง 6 นาทีครับผมเราอยู่บนรถตู้ แต่ไม่แน่ใจว่ารถออกกี่โมงนะครับ เมื่อกี้เรานั่งมอเตอร์ไซค์จาก ท่าเรือเกาะลอยมาลงตรงโรบินสันครับ30 บาท แล้วก็จะต่อรถตู้ไปกรุงเทพครับ130 บาท